อันนี้คือตำบลบัวชุมนะครับ เป็นเส้นทางเข้าวัดเขาสมโพธินะครับ ซึ่งท่านเจ้าคุณเนี่ยตัดใหม่นะครับ ซึ่งสังเกตว่าสองข้างทางเนี่ยเป็นจะมีการปลูกต้นไม้นะครับ ยาวไปเลย แล้วก็จะมีพวกกล้วยไม้ผลเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะมีโครงการมาลงมาสนับสนุนทางพื้นที่อีกนะครับ เนื่องจากว่าเล็งแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีถนนสวยงามมาก แล้วก็วิวทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยดีเลย เราก็จะเอาพวกไม้ผลต่างๆมาหนุนเสริมนะครับผม ดูนะครับ โอเค ยาวถึงเข้าวัดเลยนะครับผม